สวัสดีครับ นี่คือ insight News ทะเลเดือดลิซ่าสวยแซ่บในชุดบิกินี่ เปิดความสดใสทริปซัมเมอร์ แฟนคลับสะดุดภาพสะพานพระราม แปด หรือจะเป็นทริปข่าวลือเดทล่องแม่น้ำเจ้าพระยากับเฟเดริก ไอ จี ลุกเป็นไฟอีกแล้วเมื่อลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่า blackpink ได้โพสต์ภาพทริปที่เธอได้ไปท่องเที่ยวและพักผ่อนสบายๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถึง สิบ รูปจุกๆ พร้อมแคปชั่นว่า Summer Dump โดยประเดิมรูปแรกก็ทำ ไอ จี แทบแตก เมื่อลิซ่าอวดความสวยแซ่บในชุดบิกินี่สีส้มจี๊ด ลวดลายผลไม้สุดน่ารักจากแบรนด์ดัง House of Sunny Collection Some Fruit Bikini พร้อมโชว์รอยยิ้มสดใสขณะนั่งเรือยอชต์ชิลๆ ชมความงามท้องทะเล รวมทั้งยังมีช็อตนอนอวดแผ่นหลังเนียนสวย เรียกว่าทำเอาทะเลเดือดเลยทีเดียว รวมถึงแฟนๆ ยังได้เห็นรอยสักทั้งสองจุดของลิซ่าแบบเต็มๆตาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นรอยสักดอกเอเดไวส์ที่บริเวณหลังด้านสีข้าง ซึ่งดอกเอเดไวส์เป็นดอกไม้ประจำชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชินีแห่งเทือกเขาแอลป์และเป็นดอกไม้โปรดของลิซ่า โดยมีความหมายถึงรักแท้ เพราะเชื่อกันว่าหากชายใดมอบดอกไม้นี้ให้แก่หญิงสาวนั้นหมายถึงเขามีความมั่นคงและมีความพยายาม เนื่องจากดอกไม้นี้จะบานเพียงปีละสามครั้ง อีกทั้งว่ากันว่าหากเด็ดดอกเอเดไวส์มาแล้ว รูปร่างของดอกจะไม่เปลี่ยนแปลงหรือเหี่ยวเฉาไป ส่วนอีกรอยสักอยู่บริเวณท้องแขนเป็นรูปภูตนางฟ้า fairy ซึ่งจากการเปิดเผยของแฟนคลับรายหนึ่งที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับลิซ่าเป็นการส่วนตัวหลังไปรอรับเธอที่สนามบิน และได้บอกเล่าความรู้สึกของลิซ่าอย่างน่ารักว่า เธอมีรอยสักนางฟ้า แต่เมื่อเธอโชว์รอยสักให้ทุกคนเห็น ใครๆก็บอกว่ามันดูเหมือนยุง เธอเลยเศร้านิดหน่อย เธอบอกว่ามันเป็นแฟรี่นะ นอกจากนี้ลิซ่ายังโพสต์ภาพที่ได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆในช่วงที่ผ่านมา ที่มีทั้งอวดหุ่นสุดเฟิร์ม ในชุดบอดี้สูทลวดลายทางสีสันจัดจ้าน จากแบรนด์แฟชั่นเฮาส์สัญชาติอิตาเลียน ที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานอย่างพุชชี่ ซึ่งถ้าหุ่นไม่เฟิร์มจริง น่าจะใส่รอดยาก แต่ลิซ่าก็ใส่ออกมาได้เซ็กซี่สุดๆ รวมทั้งยังมีลุค smart casual ที่ลิซ่าสวยแพงในเสื้อเชิ้ตตัวโคร่ง และกางเกงยีนสีขาว ยืนจิบไวน์ชิลๆ ก่อนตอกย้ำความเป็นคนเก่ง สวยและรวยมาก กับช็อตที่ถ่ายคู่กับ Private Jet ที่ทำเอาแฟนๆ แห่แซวว่าไขความลับแล้วว่าทำไมลิซ่าว้าไปที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังมีช็อตที่ลิซ่าสวมชุดเดรสสีขาว โพสท่าถ่ายรูปสวยๆ พร้อมรอยยิ้มหวานขณะล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปด ยามค่ำคืน ที่เปิดไฟสีทองอร่ามสวยงาม ซึ่งรูปดังกล่าวทำให้หลายคนเชื่อมโยงไปถึงข่าวลือ เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ที่มีคนเห็นเฟเดริกอาร์โน ทายาทมหาเศรษฐีร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลก ผู้ก่อตั้งเครือบริษัทแบรนด์ luxury LVMH และยังเป็น ซี อี โอ แบรนด์นาฬิกาหรู แท็กฮอยเออร์ชาวฝรั่งเศส ซึ่งมีข่าวเดทกับลิซ่าได้มาปรากฏตัวที่ช็อปแบรนด์หรูหลุยส์วิตตอง หนึ่งในแบรนด์หลักของเครือ LVMH ที่สยามพารากอนประเทศไทย และเป็นช่วงที่ลิซ่ากลับมาพักผ่อนที่เมืองไทยพอดี พร้อมมีกระแสข่าวว่าได้ไปเที่ยวล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันดังกล่าว งานนี้ขอให้เป็นความสุขของตาลิส เหล่าบริงก็มีความสุขเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ